สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู สิบแปด พระอารามหลวงพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไป ทรงถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอารามหลวงต่างๆ เราจะมาดู สิบแปด พระอารามหลวงต่างๆนะครับ หนึ่ง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม <coughs> ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร มีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทั้งยังเปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วย สอง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ ชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สาม วัดราชโอรสาราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร พระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร วรวิหารครับ ขออะไรอ๋อขออภัยครับ ชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่มี มาก่อนการสร้างกรุงเทพมหานคร เดิมชื่อวัดจอมทอง ต่อมาพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้สถาปนา วัดจอมทองขึ้นใหม่ ทั้งพระอาราม พระราชทานใหม่ พระราชทานพระนามใหม่ว่า วัดราชโอรส สาม เออเราผ่านมาสามวัดใช่ไหมใช่ไหมครับ สี่ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่าในราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำสามวัด คือวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดราชประดิษฐ์ วัดราชประดิษฐาน จึงสร้างขึ้นใหม่ เพื่อให้ครบตามโบราณราชประเพณี ห้า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ภายหลังได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใหม่ว่า วัดเบญจมบพิตร ซึ่งหมายถึงวัดของห้า วัดของเจ้านายห้าพระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดนี้ หก วัดราชบพิตร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง มีลักษณะผสมระหว่างสถาปัตยกรรมไทย สถาปัตยกรรมตะวันตก คือลักษณะภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมไทย ส่วนภายในเป็นแบบตะวันตก เจ็ด วัดสุทัศน์เทพวราราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ที่มีอยู่เพียงไม่กี่แห่งของประเทศไทย และถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เป็นวัดที่อยู่ในเขตพระนครชั้นใน และมีสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นคือเสาชิงช้าอยู่บริเวณหน้าวัด แปด วัดราชาธิวาส พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย เดิมชื่อวัดสมอราย เป็นวัดโบราณเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา หลังจากรัชกาลที่สี่ครองราชย์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาส หมายถึงวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชาสืบมาถึงปัจจุบัน เก้า วัดมกุฏกษัตริยาราม พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากขุดคลองผดุงกรุงเกษม เป็นคูพระนครชั้นนอกแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีวัดเรียงรายอยู่ตามชายคลอง เหมือนที่กรุงศรีอยุธยาจึงโปรดเกล้าให้สร้างวัดขึ้นเคียงคู่วัดโสมนัสราชวรวิหาร วัดที่เท่าไหร่นะ วัดที่สิบเอ็ดใช่ไหม ขออนุญาตนะมาครับ ขออนุญาตครับ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อ อันนี้วัดที่สิบแล้วใช่ไหมครับ วัดที่สิบเอ็ด วัดมหาธาตุยุวราช เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้วัดที่สิบแล้ว วัดเทพศิรินทราวาส พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร พระบาพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างวัดเทพศิรินทราวาส เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ขณะมีพระชนมายุครบ ยี่สิบห้า พรรษาพอดี เพื่อทรงเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลสนองพระเดชพระคุณ กรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งได้เสด็จสวรรคตตั้งแต่รัชกาลที่ห้า อย่างทรงพระเยาว์ วัดที่สิบเอ็ด วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร พระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้า ให้ใช้พื้นที่ของวัดที่สร้างเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระบรมวงศ์ชั้นสูง ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โปรดเกล้า พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในการบูรณะวัดมหาธาตุ และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดที่สิบสอง วัดโสมนัสราชวรวิหาร พระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้ศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ภายในอุโบสถและพระวิหารมีจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม ภายในวัดมีเจดีย์สององค์ เจดีย์องค์ใหญ่ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และเจดีย์องค์เล็กชื่อเจดีย์มอญ มีรูปทรงเหมือนธรรมเมธรรมะธรรมเมฆ คสถูป มีลักษณะสวยงามและหาชมได้ยาก วัดที่สิบ วัดวัดที่ สิบสามแล้วใช่ไหมครับ วัดที่สิบสาม วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหา เออไม่ใช่ วัดปฐมเจดีย์ พระอารามหลวงในจังหวัดนครปฐม ซึ่งใครที่บอกว่า ซึ่งใครที่บอกว่าแบบเป็นอยู่ในต่างจังหวัดแล้วเหรอ ผมบอกว่าใช่เพราะว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพก็ได้ อยู่ที่วัดอื่นๆก็ได้ ผมก็งงๆอยู่นิดนึงนะ แต่ก็ได้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพก็ได้ วัดพระปฐมเจดีย์พระอารามหลวงในจังหวัดนครปฐม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองพระนครปฐม จังหวัดนครปฐม เป็นวัดสำคัญประจำจังหวัด และเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์ที่สูงสุด สูงที่สุดในประเทศไทย โดยมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ห้า เมตร วัดที่สิบสี่ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงในจังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนโคลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา กล่าวไว้ว่ามีพระภิกษุไทยคณะหนึ่งเดินทางไปยังลังกาทวีป เพื่อนมัสการพระ รอยพระพุทธบาท พระสงฆ์ลังกากล่าวว่า ประเทศไทยก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่เขาสุวรรณบรรพต จึงได้นำความไปกราบทูลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมให้ทราบ และได้สืบหาจนพบร่องรอยพระพุทธบาท เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชา และเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศรัทธาอันยิ่งใหญ่ พระพุทธบาทสระบุรีเป็นพระอารามหลวงที่พระมหากษัตริย์แทบทุกพระองค์ทรงทำนุบำรุง และเสด็จไปนมัสการมาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงกรุงรัตนโกสินทร์ วัดที่สิบห้า วัดนิเวศธรรมประวัติ พระอารามหลวงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ๋อ สงสัยน่าจะตกหล่นอีกหนึ่งวัด เขาบอกไม่มีสิบแปดก็ วัดที่สิบหกเลยละกัน วัดที่สิบหก วัดนิเวศธรรมประวัติ พระอารามหลวง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ในสังกัดคณะธรรมยุติกาตินิกาย ตั้งอยู่ที่บ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อทรงเป็นสถาน เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับ พระราชที่พระราชวังบางปะอิน ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมกอธิกเลียนแบบ โบสถ์คริสต์ สิบเจ็ด วัดพระศรีรัตน มหาธาตุ พระอารามหลวงในจังหวัดพิษณุโลก เอ๊ะ ดูเหมือนจะขาดวัดอะไรเป็นวัดหนึ่ง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระอารามหลวงในจังหวัดพิษณุโลก ในจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกันศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่า สวยงามที่สุดในประเทศไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดที่ มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงาม ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก วัดสุวรรณดาราราม พระอารามหลวงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ริมป้อมเพชร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรด ให้สร้างวัดขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ให้ชื่อว่าวัดทอง เป็นวัดฝ่าย เป็นวัดของฝ่ายวังหน้า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงขึ้นครองราชย์ เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก็โปรดเกล้าให้บูรณะวัดนี้ทั้งหมด เป็นวัดของสมเด็จพระปฐมบรมมหาราชมหาชนก ต้นพระบรมราชวงศ์จักรี นี่แหละครับก็คือวัดทั้งหมดที่ผมกล่าวมา แต่จะว่าไปวัดที่ผมกล่าวมามีกี่วัดอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ดูเหมือนจะขาดไปอีกวัดหนึ่ง เดี๋ยวผมขอหาก่อน เป็นวัดอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทำไมมันมีสิบเจ็ดวัดอ่ะ อืม แป๊บนึงครับ ขออนุญาต เหมือนจะขาดวัดในวัดหนึ่งไป จำได้ว่ามีวัดหนึ่งที่ผม ขาดไปอ่ะ วัดอะไรอ่ะ จำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ มีแค่สิบเจ็ดวัดก็ ขออนุญาต สิบแปดวัดเนี่ยกลายเป็นสิบเจ็ดวัดนะครับ ก็สำหรับคลิปเนี้ยผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ